สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่วงนี้แบ่งปันเหรียญนะครับ แบ่งปันนักสะสมนะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มีเหรียญ 10 บาทคละวาระนะครับ มารีวิวแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมข้อมูลกันนะครับ มาดูเหรียญกันว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ชุดนี้นะครับผมได้มานะครับมีส่งมาขายนะครับ ปกติ เหรียญวาระแบบนี้ผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้คือประมาณช่วยซื้อนะครับ ก็ช่วยซื้อแล้วก็มาขายในราคาแบ่งปันนะครับ บวกบางๆนะครับ มาดูเหรียญกันเลยนะครับ ทั้งหมดเป็นเหรียญ10 บาท 2 สีวาระต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทุกวาระเลยที่จะแบ่งปันนะครับ60 เหรียญนะครับ ดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ นี่ไปเร็วๆเลยนะครับ วาระ วชิรพยาบาลนะครับ อันนี้ เจ้าฟ้าจตุรนต์นะครับ อันนี้200 ปี 200 ปีรัชกาลที่ 4 นะครับเดี๋ยวดูผ่านๆแล้วกันนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 10 นะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญเก่าเก็บบวกผ่านใช้นะครับนี่10 เหรียญแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ20แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไปเร็วสักนิดนะครับ21 22นะครับดูสภาพเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญเก่าเก็บแล้วก็ผ่านใช้คละกันนะครับ เท่าไหร่ละ22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40แล้วนะครับ 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60นะครับ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70นะครับเมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมบอกว่า60นะครับก็น่าจะนับผิดนะครับเดี๋ยวผมนับใหม่อีกทีนึงไปกันเร็วๆนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70นะครับทั้งหมด70เหรียญนะครับ70เหรียญ ผมคิดเหรียญละ15บาทนะครับ70คูณ15นะครับ นี่นะครับ 1,050 บาทนะครับบวกส่ง50นะครับชุดนี้ 1,100 บาทรวมส่ง EMS นะครับ สรุปนะครับทั้งหมด70เหรียญนะครับ70เหรียญเฉพาะค่าเหรียญเหรียญละ15บาท 1,050 บาทนะครับมีค่าส่ง50 EMS เป็น 1,100 บาทนะครับนี่นะครับก็ลองดูนะครับนานๆจะได้มานะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้ผมไม่ค่อยได้รับซื้อเท่าไหร่นะครับใครที่สามารถนำไปขายต่อได้หรือว่าจะซื้อไปเก็บสะสมก็ลองพิจารณาดูนะครับมีชุดเดียวนะครับ70เหรียญนะครับ